เจ้าของเพจนี้ให้ผมทำเว็บ 5,900 บาท ผมจะหาเงินจำนวนนี้ให้เขาใน 1 สัปดาห์ เพราะเขาบอกว่าไม่มีลูกค้ามา 2 เดือนแล้ว ลุยกันครับ อันดับแรกเขามีโลโก้อยู่แล้วแต่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมปรับโลโก้ให้เขาใหม่แล้วก็ทำภาพ cover ให้ใหม่ด้วย จากนั้นสินค้าของเขาจะมีปูหญ้า ต่อเติม และรับจัดสวน แล้วก็มาออกแบบหน้าเว็บกันเลย ก็จะมีอยู่ 5 หน้าหลัก หน้าเว็บ หน้าบริการและรีวิว และก็หน้าบริการเจาะจงแต่ละหน้า ทีนี้ก็ขึ้นโครงเว็บและใส่โลโก้กันครับ พอเว็บเสร็จแล้วผมก็หา traffic ด้วยการทำภาพ ad จากนั้นก็ตั้งยิง ad ให้เข้ามาสู่หน้าขาย ซึ่งก็คือหน้าบริการและรีวิวโดยเฉพาะ และนี่คือผลลัพธ์จริงภายใน 7 วัน มีคนเข้าเว็บทั้งหมด 1,900 ครั้ง มีการจ้างงาน 3 ครั้ง ใช้เงินยิง ad ทั้งหมด 700 บาท ซึ่งรับงานจัดสวน 1 ครั้งได้รับ 12,500 บาท รวมค่าลงทุนหาลูกค้าครั้งนี้ 6,600 บาทครับ คือการมีเว็บไซต์จะทำให้ลูกค้าได้เห็นทั้งบริการและรีวิวภายในทีเดียวทำให้เขาตัดสินใจง่ายขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจนี้ เจอกันโปรเจกต์ต่อไปครับ
5,900 บาท ผมจะหาเงินจำนวนนี้ให้เขาภายใน 1 สัปดาห์